ห้ามบั่นทอนจิตใจสามีนะคะ ผู้ชายเขาจะสามารถหาเงินได้เยอะกว่าผู้หญิงอย่างมาก ถ้าเราเพิ่ม เพิ่มความรัก เป็นผู้สนับสนุนที่อยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาล้ม ในวันที่เขาไปต่อไม่ได้ เราค่ะ เราเองเป็นคนที่จะทำให้เขาเติบโตได้อีกครั้ง เรา เรารักเขาเท่าที่เขารักเราหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ผู้หญิงเราพลาด เราจะต้องเป็นคนที่ฉุดรั้งดึงเขาขึ้นมา เขาเคยเป็นคนหนึ่งที่ให้เงินเรา แต่วันนี้เขากำลังต้องการให้เราแสดงความรัก เราเองเนี่ยค่ะที่จะสบายมากขึ้น แค่เราให้กำลังใจสามี ส่งเสริมสนับสนุนเขา ช่วย support เขาในเวลานี้ ให้เขามีกำลังใจ ลองสังเกตดูถ้าเขาหัวใจเบิกบาน เขามีความสุข นั่นแหละค่ะ คุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณเองดีขึ้นเรื่อยๆ ให้กำลังใจสามีในวันที่เขากำลังล้ม ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ที่มากกว่าสามีอยู่ ขอให้รู้ไว้นะคะว่ามันเป็นช่วงที่พิสูจน์ความรัก คุณเป็นภรรยาที่น่ารักคนหนึ่งที่อาจจะไม่รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นบททดสอบให้คู่ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณช่วยพยุงเขาขึ้น ถ้าคุณอยู่เคียงข้างเขาสนับสนุน คุณกับเขาจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน ขออวยพรให้คุณมีครอบครัวที่อบอุ่นและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ